สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนสมองสมองเด้อพี่น้อง เอ่อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง อืมมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสไก่ได้มีโอกาสเนาะพี่น้องมาส่งครูบาเพิ่น นี่นะพี่น้อง
อ่าเจริญพร
โอ้ย
ต้นญาติโยม
เป็นครู ครูบาอยู่ประจำวัดอ่านาห้องไผ่นะพี่น้องเนาะ ก็ไก่ก็ได้โอกาสเนาะถือโอกาสที่ได้มาถ่ายอ่า วัดบ้านนาห้องไผ่เนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้ ขาดเรือเออขาดเออหลายอย่างอยู่พี่น้องก็อยากให้พี่น้องคนที่มีใจศรัทธาเนาะ เบิ่งนำคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ
วัดกำลังสร้างใหม่ออกตนญาติโยมเอ้ย บ่ทันแล้ว
อืมดีเนาะฮอดแล้ว โอ้ยังนิดหน่อย
แม่น
<laughs> โดยโอ้ยนิดหน่อยจักองค์เนี่ย
สาม
เออ โดยเอา เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าท่านใดเนาะที่มีใจศรัทธาเนาะอยากช่วยเหลือเนาะ ก็ช่วยได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะ อันนี้ก็ ส่วนนี้เนาะก็ได้มี YouTube บ้านเฮาเนาะได้มา ช่วยหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขออนุญาต เอ่ยชื่อเด้อก็สิมีทางเขาอ่าไอ้บอยเนาะ แล้วก็มีทางเขาเอ่ยคำพ้องเนาะ ก็ได้มาซอยเนาะทางนี้ส่วนที่เหลือเนาะ ก็หลายๆหม่องหลายบ่อนเนาะมีใจศรัทธาเนาะมาซอยเหลือ ใน วัด แห่งนี้เนาะพี่น้อง คือบ้านนครไผ่ เมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง เป็น วัดอ่าบ้านวัฒนธรรม อีกบ้านหนึ่งเนาะ ที่มี อ่า จิตใจศาสนาพุทธเนาะพี่น้อง ทางด้านการทำบุญทำทานเนาะ นี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่นก็ หมดงบหลายเนาะพี่น้อง อ่า ส่วนข้อยส่วนไก่เนาะได้ยินเพิ่นครูบาเพิ่นเว้าเนาะก็ได้ มาจากอ่า ยูทูบเบอร์เนาะก็หลายหลายแสนบาทพี่น้อง ว่าไงคือหลายแสนบาท มีผู้ใหญ่เพิ่นมาช่วยเนาะก็หลายแสนอยู่ แล้วที่นี่แบบยังขาด ยังขาดอยู่พี่น้องเอ้ยแบบ ยังขาดเรือหลายอย่างอยู่พี่น้องผู้ใดแบบ มีใจศรัทธาเนาะอยากช่วยเหลือหรือว่าจั่งใดเนาะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะอยากทำบุญเนาะแต่อันนี้บ่ได้บังคับเนาะพี่น้องก็คือแบบว่าที่ไก่เว้าเนาะ อ่าการทำบุญเนาะทำอยู่ไสก็ได้ล่ะได้บุญกันล่ะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญเนาะหรือว่า อ่าอยากเฮ็ดบุญนำวัดนาคงไผ่เนาะหรือว่าจั่งใดก็ ติดต่อหาไก่ได้เนาะหรือว่าหา คนที่ท่านเคยติดต่อหาก็ได้เนาะเพราะว่าคนแถวบ้านนาโมงเพิ่นก็รู้เบิด เพิ่นเคยมาช่วยหลายเนาะ สิ่งที่ข้าน้อยช่วยได้ก็คือมาช่วย อ่าถ่ายทำเนาะหรือว่าวิดีโอเนาะเป็นวิดีโอให้ท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ใหญ่เนาะที่มีจิตใจศรัทธาเนาะอยากร่วมทำบุญ อ่ากับวัดแห่งนี้ เพิ่นก็หยุดสร้างมาก็หลายเดือนแล้วตั้งแต่เขาลงนาพู้นแหล้วพี่น้อง ลงไร่ลงนาพู้นแหล้วเดี๋ยวนี้ก็ขาด เหลือเนาะ พี่น้องหลายคนอาจสิเคยเห็นเนาะในคลิปอ่าของไอ้บอยเอื้อมพอง เลย ก็สิมี อันนี้คือแบบว่าเบิดงบแล้วบ่ครูบา เบิดงบแล้วบ่ แม่นเบิดงบแล้วเนาะ คือแบบผู้ใดอยาก อ่า สร้างทำบุญร่วม กันเนาะกับวัดนาหองไผ่นี่ก็ มีใจท่านใดที่มีใจศรัทธาเนาะ ก็ขออนุโมทนาเด้อพี่น้องเด้อขอให้บุญกุศลนำ ข้างหลังเนาะก็สิให้เบิ่งบรรยากาศข้างหลังนำ จักองค์หยังแหน่พี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นปั้นนี่ไก่บ่รู้เด้อ ขอโทษขออภัยหลายเนาะเรื่องศาสนา อ่าศาสนาพุทธนี่ไก่ก็บ่รู้ปานใดเนาะ อันอันนี้เป็นรูปปั้นหยังพี่น้อง รู้บ่ พี่น้องรู้ก็คอมเมนต์บอกไก่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เนาะอันนี้เป็นเป็นงู งูใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ งูใหญ่อะ อันนี้ก็องค์ยังบ่รู้กันนะพี่น้องเด้อ มีชื่ออยู่บ่ บ่มีพี่น้อง มีแต่ชื่อผู้สร้างเนาะ มีแต่ชื่อผู้สร้างบ่มีชื่อองค์เพิ่นจักชื่อหยัง ปีที่แล้วเนาะ ปีที่แล้วก็มากินมาบุญเนาะ มาคอยบอยมาเขาเจมันล่าเนาะไก่ก็เคยมาไก่ก็ถ่ายเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าพี่น้องจำได้หรือบ่ อ่า ส่วนพี่น้องคนใดเนาะที่เข้ามาใหม่เนาะ อ่าที่ยังบ่เคยเห็นก็ไปเบิ่งคลิปเก่าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีใจศรัทธาเนาะ อยากช่วยเหลือเนาะ ละเล็กละน้อยก็ได้พี่น้องบ่บังคับกันเรื่องทำบุญนี่เนาะ บ่ต้องบ่ต้องเอ่อว่าเออฝากหน่อยแล้วบ่กล้าฝากดอกบ่แม่นพี่น้องทำบุญน่ะเนาะเราบ่จำเป็นต้องกำหนดดอกพี่น้อง อ่าตามกำลังเราเนาะแบบว่าเรามีกำลังส่ำนี้เรามีร้อยเราก็เอ่อเฮ็ดบุญจักซาวเนาะ จักซาวจักสามสิบเนาะพี่น้องหรือว่าเท่าใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะตามกำลังเนาะแล้วแบบ แบบว่าแบบบ่เฮ็ดให้เราเดือดร้อนอะนะเนาะพี่น้องเนาะแล้วเราก็สิได้บุญแบบนั้น ถ้าเรามีร้อยเนาะเราสิไปเฮ็ดแบบ แปดสิบเก้าสิบหรือร้อยเราสิบ่มีเนาะพี่น้องเนาะเราสิเดือดร้อนเรา เราเฮ็ดบ่ได้แบบนั้น เรามีร้อยเราเฮ็ดสิบเฮ็ดซาวเนาะสามสิบสามซาวเนี่ยพี่น้อง เรามีเงินเอ่อหนึ่งพันบาทเรามีเงินหนึ่งพันบาทเนาะ เรามีเงินหนึ่งพันบาทเราเฮ็ดซะบุญเนาะจักหนึ่งร้อยบาทหรือสองร้อยบาทก็แล้วแต่เจ้าแล้วแต่ทานเนาะ นี่นะพี่น้อง ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีใจบุญหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ น้อยเมื่อเด้อครูบาบัดนี้
อ่ะ
เนี่ย
พระถือ อยู่ดีไม่แห้งขอมกขอบใจหลายๆให้อยู่เหมือนก้อนยืน้
โอ ย
เอาถือไว้ในรถติดตามแล้วนี่นะ
โอ้โดยโดย ขอบใจหลายโดยโอ้ได้ของดีเลยพี่น้อง
ติดตู้ไว้ในรถ
โดย โดยดีใจเด้
เป็นพระกับเด็กไหลนะ
โดยโดยโดย
เด็กไหลใครป้ามวยเด็กไหลปืนแท่งบ่เขายิงบ่เขาบ่แม่น
โดย อืมโดยโดย อะไร สิถอดเกิบเลย ได้เลยคือของดีถอดเกิบขึ้นรถเลย ครับพี่น้อง โอ้ดีใจเลยพี่น้อง ได้ของดีเนาะ เอ่อไปบูชาเพิ่นให้ สาธุขอให้ค้ำให้คูณเด้อขอให้หาเงินหาทองได้เนาะ หาได้หาหยังก็ขอให้ได้ให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ หัวใจเต้นตุบๆเลยพี่น้องเอ้ยดีใจแบบ เพื่อว่า เพิ่นตั้งใจสิให้นะไก่ดีใจพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่หรือว่าเอ่อครูบาหรือว่าอิหยังเนาะคนที่เพิ่นตั้งใจให้เราให้เราเนาะ แต่โดยที่เราบ่ได้ร้องขอนี่ โคตรดีใจเลยพี่น้องสิเป็นหยังก็ตามเนาะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มพี่น้องมารอบนี้สำหรับไก่เนาะได้ของดี อ่าครูบาเพิ่นมาอั่น อยู่พี่นาน ได้สามปีกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเพิ่นเป็นคน อ่าทางปากเซพี่น้อง ปากเซจำปาสักพู้นแหละพี่น้องเอ้ยทางพู้นแหละ ทางบ้านเขาเอ่อบ่าวดอนบ่าวน้อยพู้นแหละพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องอ่าคลิปนี้ก็สมมาพระควรเนาะพี่น้องเนาะอ่าขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ มุ่งหน้ากับหน้าที่การงานอ่าอย่างประสบผลสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะสิ่งใดอันประเสริฐก็ขอให้นำเข้าสู่ชีวิตท่าน อันใดอันประเสริฐล้ำเลิศเนาะอ่ายศถาบรรดาศักดิ์เนาะพี่น้องขอให้เข้าสู่ชีวิตท่านเด้อทุกๆท่านเนาะอ่ามั่งมีสีสุขพี่น้องสบายดี